บนเส้นทางของหัวใจ พวกเจ้านำโชคออกไป
หลังจากที่เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับ จากนี้เราจะย้ายโซนจากโซน C
ไปชมท้องฟ้า
ไปกางเต็นท์กันที่โซน A ซึ่งเป็นโซนที่อยู่ริมน้ำตกครับ
ไปชมป่าเขา
ไปสัมผัสธรรมชาติชุ่มฉ่ำบรรยากาศใกล้ๆน้ำตกกันที่โซน
เกี่ยวเอาเรื่องราว กลับมาเอามาบอกเล่า
A ของสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กันครับ
ให้คุณได้ชม เก็บเกี่ยวสายลมออกไปชมแสงตะวันเก็บเกี่ยวเอาความฝัน แบ่งปันความฝันแบ่งปันเป็นความจริงกับเรื่องราวทุกสิ่งและทุกเรื่องราวที่นิยมแคมป์ บนเส้นทางของหัวใจ พวกเจ้านำโชคออกไปขึ้นเขาลงห้วยออกไปด้วยความสุข ออกไปด้วยความสนุก ออกไปชมท้องฟ้า ออกไปชมป่าเขาเก็บเกี่ยวเอาเรื่องราวกลับมาเอามาบอกเล่าให้คุณได้ชมไปเก็บเกี่ยว
บรรยากาศร่มรื่นฟังเสียงน้ำตกนี่ดู เดินมาจากจุดจอดมอเตอร์ไซค์ไม่ไกล แล้วก็นี่คือ location รับการกางเต็นท์ ในวันนี้
อันดับแรกเริ่มต้นกันด้วยการกางเต็นท์ มาครับ มากางเต็นท์กันก่อน อันที่จริงเจ้าเต็นท์โปแลนด์เนี่ยเป็นผ้าทหารเป็นเสื้อกันฝน ใช้เสื้อ2ตัวกลัดกระดุมรวมกันเป็นเต็นท์หนึ่งหลังครับ เจ้าเต็นท์โปแลนด์นะครับวัสดุเป็นผ้าใบทหารนะครับอย่างที่บอกฮะมันคือเสื้อกันฝนมันก็จะทนน้ำทนฝนได้ประมาณหนึ่ง หลังจากตอกสมอยกเสาเราก็จะได้เต็นท์หนึ่งหลังในการเอาไว้เป็นที่ซุกหัวนอนสำหรับการตั้งแคมป์ในคืนนี้ครับ หลังจากที่เรากางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยก็ขอนั่งพักเหนื่อยสักหน่อยครับนั่งฟังเสียงธรรมชาติเสียงน้ำตกแต่ตอนนี้นะอากาศรู้สึกอบอ้าวเล็กน้อยคาดว่าวันนี้ฝนตกแน่นอนครับ ความสุขอย่างหนึ่งของการได้มาตั้งแคมป์กางเต็นท์นั่นคือการได้นั่งเมอเมอปล่อยใจลอยๆไปกับธรรมชาติครับ และนี่คือสภาพเต็นท์นะครับหลังจากที่ฝนตกกระหน่ำลงมา ดูสภาพสิครับ ก็เปียกปอนเปียกชื้นนะครับแต่ว่าข้างในนอนได้อยู่นะครับ ไม่ได้ซึมเข้าไปข้างในนะเนี่ยครับ เละเล็กน้อย สไตล์ลุยๆครับ ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำนะครับจากจุดกลางเต็นท์นี่ กลางอยู่นี้นะครับ แล้วก็เส้นทางเดินขึ้นไปยังห้องน้ำ ต้องบอกว่าขึ้นไปยังห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำอยู่ข้างบนนู่นครับ นู่น เส้นทาง เหมาะสำหรับคนที่ชอบขึ้นเขามากๆเลยครับใครที่ชอบเดินป่านะปวดฉี่ปวด หนักปวดเบาเนี่ยนะครับ เดินขึ้นห้องน้ำที่นี่เพลินมาก ดูครับ สวยมากเส้นทาง นี่แล้วขวามือ ดู โอ้โห นู้นนะตรงนู้นนะเต็นท์เราอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะพาเดินไปยังห้องน้ำ ที่อยู่ด้านบน นี่ครับมาถึงแล้วนี่แหละ นี่คือห้องน้ำชายนะครับ เดี๋ยวก่อนเข้าเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าหน่อย นะห้องน้ำค่อนข้างสะอาด ประมาณนี้ นะครับ นี่สุขภัณฑ์ นั่งยองนะครับสำหรับคนที่เข่าแข็งแรงนะ <coughs> ตรงนี้นะครับ นั่งสบาย สำหรับคนที่ปวดหนักปวดเบานะครับแนะนำพี่บอยแนะนำว่า ไปเข้าตรงนู้นดีกว่า ตรงที่เป็น ตรงที่ อยู่ด้านล่างนู้นนะฮะ ตรงนี้ก็สวย นะแต่เดินไกลหน่อย นะครับ นี่ดูบรรยากาศ โซน A จะเป็นโซนที่ ติด น้ำตก นะสำหรับใครที่ชอบฟังเสียงน้ำตกนะครับ เพลินเลยแหละ แล้วก็ช่วงนี้มาในบรรยากาศของช่วงฤดูฝน ก็จะมีความ ชุ่มชื้นแต่เดินต้องระวังหน่อยนะ อาจจะลื่นได้นะครับ ระวังหน่อย พี่บอยว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่ เชียงใหม่สวยมาก คิดว่าเชียงใหม่เนี่ยเราควรจะมาช่วงฤดูหนาวใช่ไหมแต่จริงๆฤดูฝนเนี่ยมันมีเสน่ห์ของมันนะ เนี่ยครับความเขียวขจี ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ว่าการที่มากางเต็นท์ที่โซน A นะครับในวันนี้ คืออยากจะ มานอนริมน้ำตก แล้วก็เผื่อใจไว้แล้วว่าน่าจะโดนฝนแน่ๆนะครับก็เป็นการทดสอบเต็นท์ เจ้าเต็นท์โปแลนด์ที่เอามาในครั้งนี้ด้วยว่า จะ ทนฝนไหวไหมเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยนะครับ เอาเต็นท์เยอรมันไปลองฝนบนดอยมาแล้ว รอดอยู่ได้ นะครับ นี่ดูบรรยากาศ นี่ เนี่ยครับก็ประมาณนี้เนาะเส้นทางการเดินขึ้นห้องน้ำ จริงๆมันจะมีอีกด้านหนึ่งเป็นโซน B นะครับอยู่ฝั่งด้านนู้นเนาะ แล้วก็ห้องน้ำอีกด้านหนึ่งตรงนู้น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  ใกล้กว่าตรงนี้นะเดินข้ามถนนไปนิดเดียวเป็นของพื้นที่ของสำนักงานนะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับ โซน A ตอนนี้นะครับเวลาก็ประมาณจะ5 โมงเย็นแล้วนะครับถึงเวลาที่ต้องทำกับข้าวแล้ว นี่อุปกรณ์เสบียงในการทำกับข้าวเราในนี้นะครับ ซื้อมาต้องได้กินที่ รอดตายแล้ว มีปลากระป๋องอยู่ได้นี่ ปลากระป๋องแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเอาแค่ตัวนี้นะครับ นี่ยี่ห้อนี้นะเผื่อโอกาสหน้าได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะ นี่นะครับเป็นยี่ห้อประจำซื้อประจำนะแล้วก็ นี่ครับ สำคัญมากเดี๋ยวอาจจะ เดี๋ยวต้มไข่ดีกว่า ต้มไข่ดีกว่านี่ไข่เหลือ2 ฟองนะครับก็เมนูเย็นนี้นะเมนูเย็นนี้ก็จะเป็น ไข่ต้มนะครับแล้วก็ ปลากระป๋อง นะเป็นเมนูง่ายๆนะครับกับการที่มาตั้งแคมป์ ที่โซน A นะต้องบอกว่าเสียงน้ำตกอาจจะดังหน่อย แต่ว่า ชอบอ่ะ <laughs> คือตั้งใจมานอนฟังเสียงน้ำตกนี่แหละอย่างเมื่อคืนเนี่ยนะครับเมื่อคืนนอนอยู่ที่โซน C เนาะมันก็จะเป็นลำห้วยลำธารนะเสียงอาจจะไม่ดังเท่านี้นะ อ่ะเอาละเดี๋ยวทำข้าวกินดีกว่านะเดี๋ยวทำข้าวกินแล้วก็ นี่เรามีข้าว อันนี้ข้าวหอมมะลินะครับข้าวตาฉัดนะหุงขึ้นหม้อ <laughs> ไม่ได้เอาถุงเข้ามานะแต่ว่าในนี้ใส่ข้าวไว้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมารอดูกันว่าเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างครับกับการทำข้าวมื้อเย็น หน้าเต็นท์ริมน้ำตกนะครับอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับโซน A โซนยอดฮิตเลยของที่นี่ครับ ระหว่างที่รอข้าวสุกครับก็พาชมบรรยากาศนี่น้ำตกนะก็บอกว่าตรงนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดของโซน A แล้วแหละ นะตรงจุดที่พี่บอยกางเต็นท์วันนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะ เปียกแฉะอับชื้นนิดนึงเพราะว่า เมื่อช่วงบ่ายๆนะครับฝนตก กระหน่ำเลยเพราะว่ารู้แล้วแหละว่าฝนน่าจะตกเพราะว่าเมฆดำคลึ้มมาจากบนดอยนะฮะแล้วก็ ถ้าใครสังเกตน้ำสีแดง นะ วันนี้ก็เลย อดเล่นน้ำ <laughs> ตอนแรกตั้งใจมาที่นี่เพื่อว่าเดี๋ยวจะเล่นน้ำบอกว่า พอน้ำมันแดงอ่ะเรารู้สึกว่าไม่น่าเล่นแล้วอ่ะเอาไว้โอกาสหน้านะเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะ พามาอีกครั้งแต่วันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศช่วงเวลาของวันนี้ก่อนครับ นี่ โอ้ เห็นไหมแล้วน้ำไม่ลึกนะฮะสามารถไปนอนแช่ได้นะ เนี่ย นะครับนี่สำหรับโซน A นะครับสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ใครที่ชอบเล่นน้ำใครชอบเล่นน้ำนะครับมากางเต็นท์ที่นี่ได้เล่นน้ำแน่ๆดูสิ เห็นไหม นะครับเดี๋ยวพาไปกินข้าวก่อนเพราะว่าพอตกเย็นเริ่มหิวแล้วนะครับสำหรับมื้อเย็นวันนี้นะครับมีข้าว แล้วก็มีปลากระป๋องนะเมนูง่ายๆนะครับยำปลากระป๋องเมนูลูกเสือเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ข้าวสุกเรียบร้อย พร้อมรับประทาน มื้อเย็นวันนี้ครับนี่ เห็นไหม ยำปลากระป๋อง แล้วก็มีไข่ต้มครับ ส่วนนี้นะครับข้าวหอมมะลิ ที่ใส่ไปนิดเดียวนะนี่หุงขึ้นหม้อนะ ก็ เป็นเมนูง่ายๆครับสำหรับการที่มาตั้งแคมป์ อย่างวันนี้นะครับ เมื่อช่วงบ่ายฝนตกตอนนี้อากาศดีมากฝนไม่ตกแล้วก็อาจจะอบอ้าวนิดนึงนะแต่ว่าโดยรวมถ้าเพื่อนๆได้เห็น บรรยากาศในเฟรมภาพเนี่ยนะครับด้านหลังเป็นน้ำตกเห็นไหมแล้วก็มานั่งกินข้าวริมน้ำตกเนี่ยครับ มากินข้าวกันดีกว่า วันนี้ได้ประมาณนี้นะครับด้วยความที่เราเหมาลานนะถ้าใครได้อยู่ตรงเวลานี้นะพี่บอยจะบอกว่า ทั้งลานเนี่ยนะครับโซน A เนี่ยนะ ตรงนี้ มีเต็นท์พี่บอยอยู่แค่หลังเดียวเท่านั้นนะครับ เหตุผลนั่นคือวันนี้วันพุธวันนี้วันพุธเป็นวันธรรมดาครับก็ไม่ใช่วันหยุดเนาะก็อาจจะไม่มีใครมาเที่ยวนะก็อย่างที่บอกฮะ มาฟังเสียงธรรมชาติ มาฟังเสียงน้ำตกนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆของ ป่าไม้ของต้นไม้ของเสียงธรรมชาติเลยนะครับ ไปเติมพลังให้กับ ตัวเราเองนะแล้วก็ไปเติมพลังหรือแบ่งปันให้กับคนที่ได้มาดูคลิปนะครับใครที่มาเชียงใหม่นะแล้ว มาเส้นแม่ริมเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าจะไปไหนดีนะพี่บอยแนะนำมาที่นี่เลยครับตรงนะที่นี่นะครับนอกเหนือจากการที่จะมีเรื่องราวของต้นไม้นะครับสายพันธุ์ต่างๆเนาะแล้วก็ ยังมีนะครับสิ่งที่สำคัญสำหรับคนที่เป็นสายแคมปิ้งนะคือลานกางเต็นท์นะ วันนี้นะครับวันนี้อยู่ที่เต็นท์โซน A ซึ่งจะบอกว่าตรงนี้เป็นโซนที่ฮิตมากๆนะครับ ดังนั้นนะใครที่จะมาเที่ยวมากางเต็นท์ที่นี่นะลองไปสอบถามข้อมูลในเพจสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ขออนุญาต ยาวหน่อยแต่ว่านั่นแหละครับ น่าจะได้ข้อมูลที่ดีแล้วก็ จองมาก่อนน่าจะชัวร์กว่านะครับน่าจะชัวร์กว่าโดยเฉพาะช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับโซน A โซน C เป็นของโซนเนี้ยนะครับเป็นโซนที่ฮิตมากๆสำหรับที่นี่นะครับ อ่ะมาว่ากันเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศพื้นที่ลานกางเต็นท์บริเวณรอบๆของโซน A มาให้ดูกันแล้วก็ เก็บเต็นท์นะเก็บเต็นท์แล้วก็กลับบ้านครับยังไงนะครับใครที่ดูคลิปแล้ว ชอบใจอยากจะมาพี่บอยแนะนำครับที่นี่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับ
และนี่คือบรรยากาศช่วงเช้าครับ เมื่อคืนหลับสบายมาก อากาศราวๆ 23-24 องศา โชคดีที่เอาผ้าห่มมาด้วย เช้านี้คงทำอะไรไม่เยอะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บเต็นท์กลับบ้านแล้ว ตั้งใจจะเล่นน้ำตั้งแต่เมื่อวาน แต่ก็ไม่ได้เล่น วันนี้ ก่อนกลับบ้าน ขอเล่นน้ำสักหน่อยแล้วกันครับ
เช้านี้นะครับเติมพลังก่อน เดี๋ยวจะต้องเก็บของเก็บเต็นท์นะครับแล้วก็ขับเจ้านำโชค กลับบ้านนะก็เป็นทริปของวันที่2ของการมาที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับแล้วก็ เป็นวันที่2ที่ เป็นวันแรกนอนที่ โซน C นะครับ อีกวันเมื่อวานนี้ก็มานอนที่โซน A ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับริมน้ำตกอากาศเย็นสบายมากตอนกลางคืนนะครับอ่ะเดี๋ยวกินอะไรลองท้องก่อน ค่อยไปเก็บเต็นท์แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านครับ หลังจากที่เก็บเต็นท์เก็บของเรียบร้อยนะครับก็พามาชมบรรยากาศพื้นที่โซน A โซนนี้นะเป็นโซนที่อยู่ด้านหน้าของสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับเป็นพื้นที่ลานกางเต็นท์ที่เป็นสนามหญ้าเห็นไหม ช่วงนี้หน้าฝนนะหญ้าก็จะเขียวชอุ่มเห็นไหมครับ ก็จะมี จุดกางเต็นท์ตรงบริเวณนี้นะครับ ริมลำธารเนี่ยนะฮะ เห็นไหมแล้วก็อีกด้านหนึ่ง ก็คือจุดที่พี่บอยไปกางเต็นท์นะฮะเดินจากเส้นทางนี้เนี่ย เดินจากตรงนี้นะครับ แล้วข้ามสะพานแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับเป็นจุดที่ ไปสัมผัสความใกล้ชิดน้ำตกมากนี่คราวก่อน เรากางตรงนี้ มาครั้งแรกเรากางตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้ก็สวยเป็นสนามหญ้าแต่ว่าพื้นที่จะ slope หน่อยเนี่ย นะพื้นที่มันจะ slope หน่อยต้องวางเต็นท์ดีๆนะครับไม่งั้นอาจจะ นอนลำบากนิดนึงนะอีกด้านหนึ่งก็ตรงนี้ ก็สวยนะ นะครับ ตรงนี้คือโซน A นะ เนี่ยฮะ นี่ สามารถนะฮะลงไปเล่นน้ำตกได้ วันนี้น้ำใสกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานฝนตกนะครับน้ำมันก็เลยแดงขุ่น นะแต่วันนี้น้ำใสขึ้นเห็นไหมตรงนี้บริเวณจุดกลางเต็นท์นะครับนี่ให้ดูโดยรอบนะ เนี่ยครับอยู่ใน พื้นที่ที่เป็นสนามหญ้าแล้วก็ใต้ร่มไม้ เมื่อเช้าไปเล่นน้ำมาแล้วนะ ถือว่าภารกิจนะครับสำเร็จ complete เรียบร้อยได้เล่นน้ำแล้วนะครับก็ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเก็บของอะไรให้เรียบร้อยก็จะเดินทางกลับแล้วครับ
ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บอยนิยมแคมป์ด้วยครับ ไว้โอกาสหน้าจะเอาภาพบรรยากาศ เอาเรื่องราวของการเดินทางและการตั้งแคมป์กางเต็นท์มาให้เพื่อนได้ชมกันอีกครับ
ไทย ไอ้แต่ฝัน ได้มัน ไอ้แต่สายนน หาไป ลาเขา พาก็เราหากบัวตกตาเดินใคร ตกไปตาหา หายไขว่คว้าติดเดียวเรื่องราว ธรรมดา เอามาบอกเล่าแบ่งปันจากฉันสังเธอ มีความสุขเสมอ อย่าสะเทินเรา ลกมาเป็นแค่ตกเป็นกาเป็น มีคนที่จังที่หนาวเป็น แต่ปังราเด็กที่จะนิยมเธอ ไว้ใจ ไปกับฝัน